ห้า ผลไม้ที่ช่วยแก้อาการเจ็บคอ หนึ่ง มะนาว มะนาวช่วยแก้เจ็บคอได้นะครับ ยิ่งถ้าดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้ง ฤทธิ์ฆ่าเชื้อที่มีอยู่ในน้ำผึ้งก็จะมาเสริมทำให้การเจ็บคอที่เป็นอยู่ลดน้อยลงไปได้ แถมสูตรนี้นะครับยังช่วยแก้อาการไอได้อีกด้วย สอง นะครับ มะขามป้อม ทุกคนคงเคยเห็นยาแก้ไอมะขามป้อมหรือยาแก้เจ็บคอนะครับ ที่มีมะขามป้อมเป็นส่วนประกอบหลัก นั่นก็เพราะว่ามะขามป้อมมีวิตามินซีสูง แถมยังมีสารเทนนินนะครับ ที่มีคุณสมบัติแก้เจ็บคอ แก้ไอลดเสมหะ และบรรเทาอาการหวัดได้อีกด้วย สาม มะขามนะครับ ก็เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเหมือนกันนะครับ และก็แน่นอนว่าวิตามินซีในมะขามเนี่ยก็ช่วยแก้อาการเจ็บคอได้ พร้อมบรรเทาอาการหวัดของเราได้ด้วยนะครับ โดยการกินเนื้อฝักแก่ของมะขามเปรี้ยวจิ้มเกลือนะครับ หรือถ้าหาฝักสดไม่ได้ก็ใช้มะขามเปียกแทนได้ และนำมะขามมาจิ้มเกลือเล็กน้อยนะครับ แล้วก็กินบ่อยๆจะทำให้ชุ่มคอมากขึ้น อาการเจ็บคอก็จะเบาลงได้ สี่ ส้มนะครับ ผลไม้รสเปรี้ยวอมหวานอย่างส้มนะครับ นอกจากจะมีวิตามินซีสูงแล้ว รสเปรี้ยวเล็กๆของส้มนะครับ ยังดีต่ออาการเจ็บคอของเราด้วย โดยการกินส้มบ่อยๆนะครับ หรือจะนำส้มมาคั้นเอาแต่น้ำ เติมเกลือปรุงรสเล็กน้อยนะครับ พอให้อร่อยแล้วจิบแก้เจ็บคอก็จะดีไปอีกแบบ ห้า สับปะรดนะครับ เด่นกว่าวิตามินซีก็เอนไซม์ที่มีอยู่ในสับปะรดนี่แหละครับ ที่มีคุณสมบัติลดอาการอักเสบ และมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในลำคอได้ ดังนั้นนะครับ คนที่มีอาการเจ็บคออยู่ ลองกินสับปะรด จะช่วยแก้เจ็บคอ ลดอาการไอ และขับเสมหะ และสำหรับใครที่มองหาวิตามินซีมาเป็นตัวช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ ต้านหวัดและไวรัส ขอแนะนำวิตามินซีซูบีนะครับ ขนาด สามร้อย มิลลิกรัม ช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัส และแบคทีเรียได้หลายชนิด ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยในการรักษาและป้องกันหวัด ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน หากรับประทานเป็นประจำนะครับ จะช่วยให้ผิวใสเนียนนุ่มอย่างเป็นธรรมชาติ ราคา สามร้อยสิบสอง บาทนะครับ ส่งฟรี พิมพ์สนใจลงไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ผมจะส่งรายละเอียดและโปรโมชั่นให้ทันที